สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ My Diary Podcast พบกับบีมที่จะมาเล่าเรื่องราวและแชร์ประสบการณ์ผ่านมุมมองของตัวบีมเองนะฮะ เรื่องราวที่ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3 ปีก่อน ผมรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ จากห้องเรียนที่ ตอนนั้นมันเป็น section ที่เรียนร่วมกัน แล้วก็ คละชั้นปีที่หลากหลาย แล้วก็คณะเนี่ยที่มากมายด้วย จริงๆแล้วต้องบอกว่าวิชาเนี่ยผมลงเรียนกับกลุ่มเพื่อนครับ แต่ว่าเพื่อนของผมเนี่ยไม่ค่อยมาเรียนสักเท่าไหร่ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยนั่งเรียนวิชานี้คนเดียวอยู่บ่อยครั้ง วันนั้นครับมันเป็นวันหนึ่งที่ผมเนี่ยต้องมาเรียนคนเดียวด้วยเหมือนกัน ผมเดินเข้าห้องไปนะครับ ก็ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเวลาที่ อีกไม่กี่นาทีเนี่ยก็เริ่มเรียนกันแล้ว เดินเข้ามาแล้วก็ผมเองเนี่ยก็มองไปทางหลังห้องนะฮะ ก็หวังว่าจะไปนั่งเงียบๆอยู่ในมุมห้องหลังห้องมุมใดมุมหนึ่ง คนเดียวนะฮะ แต่มองไปก็เห็นแต่กลุ่มคนนะฮะที่เขามากันเป็นแก๊งเป็นแก๊งจับกลุ่มนั่งคุยบทสนทนาที่ ค่อนข้างจะเสียงดังอยู่พอสมควร ไม่เหลือพื้นที่ข้างหลังเนี่ยไว้สักที่เลยที่ผมจะเดินเข้าไปนั่งนะฮะ ผมก็เลยโอเคงั้นก็ ไม่นั่งละกันข้างหลัง ผมกวาดสายตาออกมาเป็นมุมกว้างนะฮะเล็งหาที่แต่ละที่ว่าไอ้ตรงไหนมันมีที่ให้ผมนั่งได้บ้าง มันก็มีอยู่แถวแถวโซนข้างหน้าห้องเลยนะฮะ ตอนนั้นผมก็มองไปแล้วก็ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะที่เขานั่งอยู่คนเดียวแล้วก็นั่งอยู่ใน ริมหน้าห้องนะครับผมคือ ผมก็เห็นผู้ชายคนเนี้ยนั่งอยู่แถว ริมนะฮะจากแถวที่2ผมก็เลยมองไปทางนั้นพอดีแล้วก็เห็นที่ว่างนะฮะว่ามันเป็นที่หนึ่งเนี่ยที่ผมเนี่ยสามารถเข้าไปนั่งได้ ผมเลยเดินเข้าไปหาที่ตรงนั้นนะครับผมแล้วก็ พร้อมกับทักถามกับผู้ชายคนนั้นว่า โทษนะครับโทษนะครับตรงนี้มีคนนั่งไหมอะครับอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็ ผู้ชายคนนั้นนะครับก็เงยหน้าขึ้นมานะฮะแล้วก็บอกกับผมว่าอ๋อไม่มีครับนั่งได้เลย นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ episode นี้นะฮะที่ผมเนี่ยได้รู้จักผู้ชายสไตล์ introvert แบบเดียวกับผม และเรื่องราวหลังจากนี้ผมขอเชิญนักฟังที่ดีทุกท่านร่วมเป็นหนึ่งในการบันทึกเรื่องราวของผมไปด้วยกันอีกครั้งกับเรื่องราวที่มีชื่อว่าข้างทาง นายนายมาคนเดียวเหรอ เสียงของผู้ชายข้างๆนะฮะดังแว่วขึ้นมาเข้าหูของผม ซึ่งแน่นอนว่าเสียงที่ดังมาเนี่ยก็คงอยากให้ผมได้รับรู้อย่างแน่นอน ผมสัมผัสได้นะฮะ ผมเลยหันไปทางขวานะฮะซึ่งเป็นทิศของที่เขานั่งอยู่ แล้วก็ต้นเสียงของเสียงเนี่ยก็คือผู้ชายคนนั้นนั่นเองนะครับ คือเป็นเสียงที่เขาเนี่ยพยายามที่จะคุยกับผมนะฮะ ผมพยักหน้าตอบรับนะฮะแล้วก็บอกว่าใช่ครับก่อนที่เขาจะบอกกับผมมาว่าผมกานต์นะนายชื่ออะไรอ่ะผมเลยตอบว่าอ๋อชื่อบีมครับอ๋อบีม บทสนทนาก็ได้หยุดลงเพียงชั่วคราว เพราะว่าอาจารย์เนี่ยก็ได้เริ่มสอนแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมเองก็ไม่ได้สนใจกานต์เท่าไหร่ แล้วก็กานต์เนี่ยก็ไม่ได้สนใจผมด้วยเหมือนกัน ก็ต่างคนต่างเรียนกันไปปกตินะฮะ จนเวลาเรียนได้หมดลง เสียงเก้าอี้กระทบกันสนั่นห้อง นักศึกษาทั้งคลาสรูมเก็บของทยอยกันเดินออก บีมกินข้าวยังวะ เสียงของกานต์ได้ดังมาทางผมอีกครั้ง ผมตอบกับกานต์ว่า ยังเลย แต่ว่าเล่นเสร็จเนี่ยจะไปกินอยู่พอดีอะ เออ งั้นไปกินข้าวด้วยกันวะ กานต์ได้ชวนผมไปกินข้าว ซึ่งจริงๆแล้วผมก็แอบหนักใจอยู่ไม่น้อยนะ กับคนที่เพิ่งรู้จักกันแค่วันแรก แล้วก็ชวนกันไปกินข้าวเลยเนี่ย แต่ผมก็ตอบตกลงกานต์ไปก่อนนะฮะ ตอนนั้นก็คิดว่าเราอาจจะได้เพื่อนเพิ่มมา1คนก็ได้ ถ้าเกิดผมกับกานต์สนิทกันแล้วเนี่ย ก็อาจจะชวนกานต์มาเข้ากับกลุ่มของผม ทำความรู้จักกับเพื่อนของผมได้สักหน่อย ช่วงเวลาที่แสงพระอาทิตย์กำลังแผดเผาอย่างเพลิดเพลิน ผมกับกานต์เดินมุ่งหน้าไปที่โรงอาหาร กานต์ได้ทักถามผมว่า นี่ลงเรียนวิชานี้คนเดียวเหรอ ผมเลยตอบกับกานต์ไปว่า เปล่าไม่ได้ลงเรียนคนเดียว จริงๆแล้วก็มาลงเรียนกับเพื่อนนั่นแหละ แต่ว่าเพื่อนอ่ะมันไม่ค่อยมากัน ตอนนี้ก็ได้เรียนคนเดียวบ่อยอยู่เหมือนกัน คือต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่า วิชานี้ผมไม่เคยเห็นกานต์เลย เพราะว่าการเรียนอยู่อีกวันหนึ่งของวิชานี้ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยการไม่ว่างก็เลยขออาจารย์เนี่ยมาเรียนวันนี้แทน ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่ผมเนี่ยเรียนวันนี้พอดีนะฮะ เอ้ยนี่มีเพื่อนก็ดีแล้วนะเนี่ย กานต์ตอบกับผมมานะฮะ อ้าวแล้วนี่มึงมาลงเรียนคนเดียวเหรอ เอ้ยแต่วันหลังก็มาลงเรียนกับกลุ่มกูก็ได้นะเว้ย ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนอะความสนิทกันมันเริ่มเพิ่มพูนขึ้น ผมใช้สรรพนามแทนตัวเองว่ากู และใช้สรรพนามกานต์ว่ามึง ซึ่งสรรพนามอันนี้ก็เป็นสรรพนามที่ผมมักจะใช้บ่อย ในระหว่างที่คุยกับเพื่อนๆ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสนิทกันได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะฮะ หลังจากที่ผมได้ชวนกานต์มาเป็นเพื่อนในกลุ่มอีกคนแล้ว กานต์ได้หัวเราะสั้นๆนะฮะ แล้วก็ตอบกับผมมาว่า <laughs> นี่กูเรียนตัวสุดท้ายแล้วนะเว้ย เทอมหน้าเนี่ยก็คงไม่ได้เจอกันแล้วแหละ ผมตกใจกานต์เล็กน้อยนะฮะ จริงปะเนี่ย เอ้า งั้นเป็นพี่กูเหรอ กูต้องเรียกพี่กานต์ปะเนี่ย อะไรประมาณนี้ฮะ ผมก็เลยแซวกานต์ออกไป เออ จริงดิ แต่ก็ไม่ต้องเรียกกูพี่ก็ได้นะเว้ย กูไม่อยากแก่ตอนเนี้ย <laughs> กานต์ก็ได้ตอบกับผมกลับมาแบบนี้นะฮะ ผมกับกานต์เนี่ยก็ได้พากันเดินมาจนถึงโรงอาหาร ผมแยกทางกับกานต์ก็คือต่างคนต่างไปซื้อข้าวกัน แล้วก็มานั่งกินที่โต๊ะเดียวกัน ในระหว่างทานข้าวแล้วเนี่ยผมก็ไม่อยากให้บรรยากาศเนี่ยมันดูเงียบเหงา มันดูเหมือนนั่งกินข้าวคนเดียวนะครับ ผมก็เลยทักถามกานต์ไปนะฮะว่า แล้วตอนนี้มึงอายุเท่าไหร่แล้ววะ กานต์ยิ้มเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ตอบกับผมกลับมา ซึ่งอายุของกานต์เนี่ยที่กานต์บอกกับผมมาก็คือผมก็ตกใจอีกรอบนะฮะ เพราะว่า ผมนับอายุจากกานต์แล้วเนี่ยเราห่างกันได้4ปีก็คือกานต์เนี่ยเป็นพี่ผม4ปี โหขยันเรียนจังวะ ผมแซวกานต์ไปอีกรอบนะฮะ กูแค่อยากเรียนให้มันจบๆไปว่ะก็คือ ตอนม.6 เนี่ยกูหยุดเรียนมา2ปีเลยนะเว้ย ผมอึ้งแล้วแล้วก็อึ้งอีกตอนนี้ก็อึ้งเป็นรอบที่3แล้วนะฮะถ้านับได้ ผมถามกานต์ว่าเอ้าทำไมไม่รีบเรียนให้จบล่ะ แล้วกานต์เนี่ยก็เล่าเรื่องของกานต์ให้ผมฟังนะฮะซึ่งมันค่อนข้างยาวอยู่พอสมควรแต่ว่าผมขออนุญาตสรุปมาเป็นสั้นๆนะฮะก็ได้ประมาณว่าก็คือแต่ก่อนเนี่ยกานต์อยากจะเป็นนักกีฬาประจำจังหวัดนะฮะ เมื่อกานต์เนี่ยได้จบจากม.6 ไปแล้วนะฮะกานต์ก็ได้เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่สักพักเป็นเวลา2ปีเหมือนที่กานต์บอกผมมานะฮะ คือกานต์เนี่ยได้ทิ้งเรื่องเรียนแล้วก็ทิ้งทุกอย่างสิ่งที่อยู่รอบข้างของกานต์เนี่ยไปหมดเลยเพราะว่าจะสานฝันให้กับตัวเองให้ได้มากที่สุด ซึ่งกีฬาที่การฝึกซ้อมอยู่นั้นก็คือการวิ่งมาราธอน หลังจากที่กานต์ได้ฝึกซ้อมอยู่นานนะก็ถึงเวลาคัดเลือกว่าจะเป็นตัวแทนประจำจังหวัดแล้ว กานต์ก็ได้ลงแข่งในนัด ในนัดนั้นนะฮะพอการแข่งเส้นทางนั้นไปเสร็จแล้วเนี่ยผลออกมาก็คือกานต์เนี่ยไม่ได้ที่1ในการวิ่งในนัดนี้แต่กานต์ก็ได้เล่าเรื่องราวของความแพ้ของกานต์มาให้ผมฟังประโยคนึงซึ่ง ทำให้ผมแอบตลกอยู่พอสมควรนะฮะเพราะว่ากานต์บอกกับผมมาว่าเนี่ยถ้าตอนนั้นนะกูยื่นมือไปข้างหน้านะกูได้ที่1แล้วเว้ยมันเป็นประโยคโจ๊กของกานต์ที่ทำให้ผมได้ตอบกับกานต์ไปว่าเฮ้ย งั้นก็ห่างกันแค่เอื้อมมือเดียวเองอะดิ อุ้ยแค่นี้ก็สุดยอดแล้วเว้ยผมได้ตอบกับกานต์ไปแบบนี้นะฮะพอการวิ่งไม่ได้ที่1ในนัดนั้นนะฮะกานต์ก็เลยตัดสินใจที่จะหยุดวิ่งมาราธอนลงแล้วก็หันมายอมตั้งใจเรียนต่อให้กับพ่อแม่ก่อนเดี๋ยวเรื่องวิ่งมาราธอนเนี่ยกานต์ค่อยมาว่ากันใหม่กานต์บอกกับผมอย่างนี้นะฮะ พอกานต์เล่ามาได้แค่นี้แล้วกานต์ก็หัวเราะเบาๆนะฮะพร้อมกับพูดประโยคสั้นๆปิดท้ายให้ผมฟังว่ากูชิวๆครับเพื่อน <laughs> ผมคิดว่าบางทีเส้นชัยก็ไม่เคยมีใครมานิยามเอาไว้ถึงการพิชิต แต่บางครั้งการแวะชมวิวข้างทางก็สามารถทำให้เรามีแรงเดินมายังเส้นชัยได้เหมือนกันเป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการว่าการแวะข้างทางเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเรายอมแพ้เสมอไปแต่มันคือการพักผ่อนเก็บแรงเอาไว้เพื่อเดินเข้าเส้นชัยในวันข้างหน้า การได้ลุกขึ้นจากเก้าอี้หยิบกระเป๋าแล้วก็ขอตัวกลับผมเงยหน้ามองแล้วก็บอกกับกานต์ว่าสู้ๆนะเว้ยมึงไว้เจอกันเว้ยกานต์ได้ตอบกับผมมาว่าเจอกันเว้ยบีมกูไปก่อนนะ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกันฟังเรื่องราวในวันนี้ผมคิดถึงการกลับมาเล่าเรื่องราวแบบวันก่อนที่ซ่อนมุมมองให้วันใหม่ผมหวังว่ากานต์จะกลับมาอัปเดตข่าวดีให้ผมฟังอีกครั้งนะและผมจะมาเล่าให้ฟังอีกที ผมบีมธนาวุฒิ บัวคำศรีครับ